พี่น้องหลายคนปลูกกล้วยบอกว่าทำไม บางครั้งได้หกหวีเก้าหวี หรือว่าห้าหวีสามหวี ครับพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับจะเอาภูมิรู้มาฝากครับ นี่เป็นหยังคือได้หกหวีได้หน่อยกว่าอันนั้นขนาด ขุดมาจากเหง้าเดียวกันพี่น้อง มันคือได้แค่หกหวี มันคือลีบ มันทำไมต่างกัน กล้วยเครือนี่มันเป็นหยังคือได้ เก้าหวีสิบหวี ที่เฮาขุดมาจากเหง้าเดียวกันมาปลูกครับพี่น้องเด้อ กล้วยเครือนี่มันเป็นหยังคือได้เก้าหวีสิบหวี แทนที่ มันสิได้หน่อยเพราะหยังครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้เป็น อี พี ที่สามสิบเจ็ดครับ สำหรับปลูกกล้วยครับพี่น้องเด้อเอาสาระดีๆมาฝากครับจากประสบการณ์ครับ ปลูกกล้วยเฮ็ดจังใด ให้มันได้หวีดกๆครับให้มันได้ อ่า หวีหลายๆเครือใหญ่ๆสำหรับกล้วยตระกูลหอมเด้อครับมื้อนี้ผมสิบ่ไปแนะนำกล้วยน้ำว้า ครับ กล้วยตระกูลหอมครับพี่น้อง สำหรับบางท่านบางคนก็ยังสงสัยอยู่ ทำไมหวี ตรงที่เราไปขุดหน่อมามัน มันได้เก้าหวีสิบหวีแปดหวีทำไมเรามาปลูกได้แค่ห้าหวีหกหวี นี่คือ ปัญหาที่คนขอสงสัยครับพี่น้องเด้อสำหรับผมนี่ทดสอบมาแล้วครับ ถึงเราจะขุดหน่อเล็กๆมาก็จริงครับพี่น้องเด้อแต่การบำรุงไม่ดีครับ อันนี้ผมเอาเหง้าคว่ำลงครับพี่น้องมันจะแตกหน่อขึ้นสองหน่อเนี่ยคือว่าขึ้นแบบนี้งามครับพี่น้องเด้อ ขอให้เราบำรุงให้ดีครับพี่น้องต้นสูงต้นอวบใหญ่ครับ ขุดมาจากเหง้าตรงมันที่แปดเก้าหวีครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยดูครับไม่เกินอีกแปดเดือนเก้าเดือนข้างหน้าครับ พี่น้องเด้อจะมาทายให้มึงครับ กล้วยเหง้านี่ว่า ถ้าเฮาบำรุงดีครับปลูกคูแบบนี้แหละครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยพรวนดินบ่อยๆครับ รดน้ำบ่อยๆ สำหรับกล้วยตระกูลหอมครับ เขาจะออกสมบูรณ์ดีครับพี่น้องเด้อออกสมบูรณ์ดี สำหรับคนปลูกกล้วยมือใหม่หรือว่าบ่ท่านเข้าใจว่า ผมกะ ทดสอบเพื่อกันครับ กล้วยเหง้าเดียวกัน หน่ออยู่เหง้าเดียวกันแล้วเอาไปปลูกมันเป็นหยังคือได้หวี บ่ซ้ำกัน ได้บ่ซ้ำกันหรือว่าต้นบ่ซ้ำกัน อ่าหรือว่า ต้นมันแฉะไปบ่ ก็อีกปัจจัยหนึ่งอยู่ครับต้นแฉะก็บ่ใช่ปัญหาเท่าใดครับ ถึงเฮาสิปลูกไปบำรุงได้เท่าใดบางเที่ยมันอาจสิออกมา อ่าสามหวีสี่หวีก่อนครับแต่ว่าหน่อที่เขาแตกขึ้นมาใหม่ครับถ้าอวบใหญ่ขึ้นไปนี่ เขาก็จะประมาณ หวีดกได้คือกันครับพี่น้องเด้อหวีดกได้คือกัน บ่จำเป็นต้องว่าเอ่อ ทำไม มีห้าหวีหกหวีตลอดไปครับพี่น้องขอให้ สายพันธุ์นั่นหรือว่าที่เฮาขุดออกมาปลูกไปเมืองเขาได้ครับ อ่าหรือว่า บางท่านอาจจะว่าเพาะเนื้อเยื่อได้หลายแม่นครับก็จะไปเพาะเนื้อเยื่อเพิ่นก็เอา หวีที่มันดกหรือว่า ได้หลายหวีไปไปเพาะเนื้อเยื่อล่ะครับพี่น้อง แต่สำหรับผมนี่ก็เคยซื้อมาคือกันครับ อย่างเช่นกล้วยน้ำว้าเด้อครับพี่น้องกล้วยน้ำว้านี่ ผมเคยซื้อมาปลูกเพิ่นบอกว่าได้สิบสองหวีก็สิบสองหวีจริงๆครับพี่น้องสำหรับกล้วยน้ำว้าห้าศูนย์ผมเคยซื้อมาปลูกเทียนึงแล้ว แต่ว่ามันเป็นโรคตายพ่ายไปหมดผมก็เลยเอากล้วยหอมลงส่วนมาก หรือว่าเฮาสิทดสอบปลูกก็ลองมึงครับพี่น้องสำหรับผมทดสอบมาแล้ว คอยดูครับพี่น้องทดสอบมาแล้วคอยดูว่า เนี่ยครับ วันนี้วันที่สิบสองบ่ครับสิบสอง ธันวาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดแม่นว่าล่ะ <laughs> เอาพี่น้องเด้ออยากแนะนำสำหรับคนบ่ท่านเคยปลูกกล้วย คนบ่ท่านมีประสบการณ์ในด้านปลูกกล้วยครับ กล้วยสายพันธุ์ไหนที่ทนแล้งที่สุดก็คือกล้วยน้ำว้าครับกล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยตีบกล้วยพื้นบ้านเฮาที่ทนแล้งได้ที่สุดแต่กล้วยตระกูลหอมนี่จะไม่ค่อยทนแล้งครับ หรือว่าหอมทองนี่กับหอมคาเวนดิช หอมคาเวนดิชจะทนแล้งกว่าครับพี่น้องเพราะใบเขาใหญ่เขาอวบใหญ่แต่หอมทองนี่ แต่ถ้า แล้งจัดๆนี่เหลือใบเดียวสองใบครับพี่น้องยืนต้นเดียวเดียวเดียว ตายแหน่ไม่ตายแหน่ แต่ถ้ารอดแล้งไปแล้วฝนมากอะสามารถแตก ยอดออกไปได้สำหรับกล้วยหอมทองเด้อแต่กล้วยคาเวนดิชนี่อย่างหน่อยต้องเหลือสี่ห้าใบครับพี่น้องเด้อสำหรับหน้าแล้งครับ นี่ล่ะกล้วยคาเวนดิชครับพี่น้อง กล้วยคาเวนดิช นี่แหละ นี่ตอนนี้ประมาณ หกเจ็ดเดือนแล้วครับพี่น้องเด้อ ครับหกเจ็ดเดือนแล้ว ก็ บ่ได้ใส่ปุ๋ยมาประมาณสองเดือนแล้วครับพี่น้อง ก็อยู่ซ้ำนี่อยู่ครับแต่เอาฟางกบไว้ หรือว่าตระกูลกล้วยหอมครับพาพี่น้องไปเมืองกล้วยหอมเด้อหอมทองเสร็จละต้นได้ละครับพี่น้อง นี่หอมทอง มะม่วง มดแดงกำลังมาทำรังเยอะ นี่กล้วยคาเวนดิชประมาณเจ็ดเดือนครับพี่น้องเจ็ดเดือน พวกนั้นออกปีไปแล้ว ผักขี้เหล็ก เป็นสมุนไพรที่ดีครับพี่น้องปลูกไว้เด้อ บ่ได้เกิดธรรมชาติอันนี้คือกล้วยหอมทองครับพี่น้อง กล้วยหอมทอง อันหน่อเล็กๆเองปลูกครับพี่น้องหน่อเล็กๆปลูกเอง กล้วยหอมทองพันแขนทอง ครับแตกหน่อหลายครับเออก็เลี้ยงหน่อกล้วยกันครับพี่น้องเด้อหน่อกล้วยนี่ถ้าหอมทองเนี่ย มันจะแตกหน่อหลายครับ แต่หอมคาเวนดิชนี่มันจะแตกหน่อหน่อย แล้วก็จะออกหน่อยด้วยครับ สำหรับหอมคาเวนดิชเด้อ เอ่อมันถึงได้ขยายพันธุ์ได้ซ่าครับหรือว่าสำหรับคนอยากได้หน่อไปปลูกกะ ขยายออกไปเรื่อยๆผมก็ยังรออยู่เรื่อยกว่าสิขุดได้ เคยขุดแล้วครับพี่น้อง นี่ หน่อหน่อกล้วยนี่ห้ามขุดเด็ดขาดครับพี่น้องจนกว่าเขาจะออกลูก ออกปีได้ลูกมากินตัดเกลือมากินค่อยขุดครับพี่น้อง จากประสบการณ์ล้วนๆมาเล่าสู่ฟังครับ จากประสบการณ์ล้วนๆมาเล่าสู่ฟัง เขียบ เนี่ย ครับ กล้วยหอมทองที่สมบูรณ์ที่สุดครับพี่น้อง กล้วยหอมทองอีกตัวหนึ่งเด้อครับพี่น้องนี่กล้วยหอมทองอีกตัวหนึ่งครับ อ่าถ้าเฮาตัด ตัดปีแล้วครับเขาจะชอบเน่าเร็ว แต่ก็ดีอยู่ครับ ว่าสิเขียนออกอยู่ จงไหวอยู่อันนี้หกหวีครับพี่น้องหอมทองแขนทองเด้อที่สมบูรณ์ที่สุดครับแต่หอมคาเวนดิชจะเยอะกว่าเยอะกว่าครับพี่น้อง เยอะกว่าหรือว่า ผู้คิดอยากปลูกครับคิดอยากปลูก กล้วยหอมทองหรือหอมคาเวนดิช แต่อีสานพื้นราบน่าจะปลูกได้ดีกว่าครับนี่ หอมคาเวนดิชสิบสิบหวีครับพี่น้องเด้อสิบหวี ต้นอวบใหญ่สองเมตรขึ้นครับพี่น้อง กล้วย กล้วยสายพันธุ์ไหนดี ดีทุกสายพันธุ์แหละครับพี่น้อง ดีทุกสายพันธุ์อยู่ที่เราจะดูแลไหม หรือว่าเราจะเอาสายพันธุ์ที่ เขาว่าเป็นโรคหรอครับ แต่ว่ากล้วยตระกูลหอมนี่ครับ ส่วนมากบ่ใครเจอโรคตายพ่ายครับพี่น้องเด้อบ่ใครเจอโรคตายพ่าย ส่วนมาก จะเจออย่างเจอแห้งแล้งยืนต้นตายครับ จะปลูกมาเนี่ยหรือว่าแมงกินใบนิดๆครับเพราะใบเขาขมเด้อ เขาสิว่ากินแบบจังไดล่ะตัดออกครับ ก็ยังเหลือครับ แมงอาจจะกินใบนิดๆอ่ะเป็นเชื้อรานิดๆแต่กับผมไม่เคยฉีดยาครับในสวนแห่งนี้ครับ ไม่เคยฉีดยาฆ่าแมลงหรือว่า ส่วนมากปุ๋ยเคมีแน่นิดหน่อยครับ หรือว่า กล้วยน้ำว้าบ่ครับกล้วยน้ำว้าเนี่ยจะเป็นกล้วยที่ดูแลยากที่สุดตั้งแต่ปลูกมาครับพี่น้องเด้อกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าพาพี่น้องแม่มึงกล้วยน้ำว้า เห็นละ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า นี่กล้วยน้ำว้าครับพี่น้องอวบใหญ่ครับ ขนาดปาดนออยู่เลยได้ให้มันเหลือสามครับ ให้มันได้ลูกมากินก่อน กล้วยน้ำว้านี่อวบใหญ่ ใบก็มีประโยชน์เยอะ ต้นสาว เอาหยวกมันไปแกงใส่ไก่ก็ได้ครับพี่น้องเด้อ แกงใส่ไก่ก็ได้ แต่ดูแลยากจังน้อยครับเพราะว่าส่วนมาก หนอนกอกับตายพ่ายนี่แหละครับ หาวิธีแก้บ่ได้ เพราะว่า ก็เคยปลูกอยู่ครับ แตะกอนน่ะก้อนสีโลกถิ่มก้อนสีปล่อยทิ้งล่างไว้เพราะว่าเป็นโรคตายพ่ายก็ถิ่มเลยครับ ถิ่มแล้วก็ปล่อยไว้ถิ่มไว้อยู่สองสามปีครับค่อยมาปลูกอีกครับ พี่น้องก็ยังยังมีนิดหน่อยอยู่ครับ โรคตายพ่ายก็เจออยู่ครับบ่แม่นบ่เจอครับตอนนี้หรือว่าเหงาเก่าๆที่มันเหลือก็ยังเจออยู่ครับพี่น้องเด้อเหงาเก่าๆทางพุ่น ก็ยังเจออยู่ ก็ ก็บ่ไปวุ่นวายกับมันครับปีหน้าก็ว่าจะ สำหรับกล้วยครับ แก้บ่หายครับสำหรับกล้วยตายพายนี่ นี่เหงาเก่าๆมันรุ่นรุ่นที่เคยปลูกไว้ครับพี่น้องเด้อ รุ่นที่เคยปลูกไว้เหงาใหญ่แล้ว เมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้วก็ยังเหลืออยู่ครับแต่ก็ได้กินลูกอยู่ครับพี่น้องกินลูกกินปีอยู่แต่บ่สมบูรณ์ดีครับสำหรับเหงากล้วยที่มันเป็นโรคหรือตายพ่ายมาแล้ว แต่อย่าเดี๋ยว ปลูกกี่ใกล้ครับเพราะว่าเชื้อโรคมันอยู่ตรงอยู่ตรงนั้น ขนาดทั้งโรยปูนขาว ขี้ถอกขี้เถ้าโรยลงไปครับก็แก้ได้บ่ถึงเต็มร้อยครับพี่น้อง ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์เด้อสำหรับคนปลูกกล้วยครับ คนปลูกกล้วยปลูกกล้วยอะไรดี ผมเนี่ย ชอบกล้วยหอมคาเวนดิชที่สุดครับพี่น้องเด้อ ชอบกล้วยหอมคาเวนดิชที่สุดเพราะว่าดูแลง่ายปลูกง่าย ใบก็ขมปีก็ขม ถ้าปลูกกล้วยสายพันธุ์นี่ครับกินปีบ่ได้จะไปมกใส่กบใส่หน่อไม้ก็บ่ได้ ใบมันจะไปห่อข้าวต้มก็บ่ได้ เอาไปได้ให้ได้แต่เลี้ยงตั๊กแตนครับ ตั๊กแตนกินแล้วอ้วนดี แต่ว่าก่อนจะจับขายอย่าไปใส่ครับสำหรับใบกล้วยคาเวนดิชเดอร์ เพราะว่าใบมันขมขี้ตั๊กแตนมันขมครับ ก่อนจะจับขายก็ต้องเปลี่ยนใบ หญ้าหวานไปจังสันนะครับพี่น้องเด้อแนะนำครับ สำหรับคนจะปลูกกล้วยคาเวนดิชไปเลี้ยงตั๊กแตน ก็ได้ครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกท่านทุกคนขอบคุณที่เข้ามาชม ก็ขอบคุณครับพี่น้องเด้อขอบคุณ ที่อยากนำเสนอสิ่งดีๆสู่พี่น้องฟังว่า ปลูกกล้วยนี่ขอให้ดูแลให้ดีครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณ